ก็คือเราไปปรับ อะไรนี่แหละ มันจะ มันเป็นอะไรไม่รู้อะแกคือมันไม่ได้เลยมัน คือเราไปปรับว่า มันเป็นมันไม่ใช่สำหรับเด็กอะ เออ แล้วแบบเป็นบางบัญชีที่เขาแบบเป็นเด็กอยู่อะ มันก็เลยไม่สามารถอันนั้นได้ ไม่สามารถ คอมเมนต์ได้อะ แต่ว่าถ้าเราปรับสำหรับเด็กทุกหลายบัญชีที่จะมาดูเราอะ ก็ดูไม่สามารถดูได้นะ ฮะ งงว่ะ ยังไงอะ แคปหน้ารอคนดูก่อน มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ มัน เราไปปรับสำไม่ไม่เหมาะสำหรับเด็กอ่ะ เออ แล้วแล้วเป็นบางบัญชีอ่ะ แบบมันเราเรายังไงดีอ่ะ เราสร้างว่า เอ้า เป็นไรวะเนี่ย ก็ก็คือเราสร้างว่า ฮะ งงอ่ะ งงกับตัวเอง ก็คือเราบอกว่า เราแบบสร้างมาแบบไม่ได้สำหรับเด็กประมาณนี้ แล้วก็ไปติ๊กถูก เราก็ เออ บัญชีที่มันแบบอย่างอายุไม่เกินสิบแปดแบบ เช่นประมาณแบบเลือกปีวันเดือนปีเกิด แบบไม่เกินอายุสิบแปดอ่ะ ก็จะไม่สามารถคอมเมนต์ได้ไง เข้าใจปะ เออเนาะ ยังไม่รู้นะว่าตอนนี้คอมเมนต์ได้ไหม เห็นไหม มันยังไม่สามารถคอมเมนต์ได้เลยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ดูคอมเมนต์ได้แล้ว ได้แล้วปะ เอาได้แล้วปะ อ่ามาแล้วเอา เดี๋ยวชอบชอบกิน ชอบชอบกินคุณคุณนะ คุณคุณนะ อ่า มาแต่เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลย จะให้เราเล่นเป็นฮันหรือเป็นเซอร์ดี เป็นฮันหรือเป็นเซอร์ดีทุกคน เอา บุ้ยแบตเราจะหมดละ แต่ก็เล่นพอเล่นได้แหละมา สักสองสามเกมก็พอ เนาะเจ้าของเกมก็บอกแม่แมรี่แมแมรี่เหรอ โอเค โอเค แอลลี่ก็แมรี่ ฉันว่าฉันจะมาเล่น เออ อะไรอะ ชายผู้มีโชคอะอะไรวะ อะไรนี่แหละ เพราะว่าเราได้เพิ่งได้ เครื่องประดับมาคือเป็นเครื่องประดับม่วงเนาะคือแบบเอฟเฟกต์ก็พอได้อยู่มั้ง เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นแมรี่ใช่ไหม เออ แต่แมรี่ฉันค่อยไม่ค่อยได้เล่นนะทุกคนทุกคนอย่าว่าเราเลยเราไม่ค่อยได้เล่นจริงๆอุ้ย skin นี้ก็โลดนะเราเราได้มาจากไหนวะแรกนั้นปะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเรายังไม่ทดสอบดูเสียงตัวเองเลยอะว่ามันเป็นยังไงได้มาจากไหนอะ skin เนี้ยแลกปะทุกคนมันได้แลกปะ skin นี้ฉันได้มาจากที่มันเป็นอันนี้อ๋อ skin นั้นแรกเนาะเออว่าแหละ skin โจ๊กเกอร์เราได้มาจากอะไรวะเออตัวตลกเราได้มาจากอะไรอะได้มาจากเป็นที่โคมไฟที่มันสามารถเปลี่ยนชื่อได้อะไม่รู้อะเฮ้ยเราไม่เคยเจอพวกนี้อะเราต้องเอาอะไรไปดวงดวงตาดีกว่าเนาะดวงตาเนาะคุ้มดีคุ้มปะอุ้ยแต่มีแต่มีลูก้าเลยนะเออเอาไงดีอะมันมีลูก้าทุกคนแต่ว่าเรายังไม่เช็คเสียงตัวเองเลยอะไลฟ์สดแบบไม่เช็คเสียงโอเค คุ้มแล้วเอาลูกกระตามาทุกคนคือเราไปเช็คเสียงตัวเองมาแล้วคือแบบ เราต้องเอาเสียงลงอีกนิดไหมอีกนิดเนาะเผื่อจะอะไรจะดีขึ้น แต่เราจะได้ยินเสียงหรอไม่ได้เราเราอยากได้ยินเสียงโอเคมาละแต่เอาเสียงขึ้นนิดนึงได้ไหมอ่ะอ่ะนิดนึงก็ได้อ่ะอุ้ยทุกคนเราปิงอีกแล้วเนี่ยเราชอบมาปิงในอะไรเนี่ย เราว่าเขาน่าจะไม่อยู่ตรงนี้กัน อุ้ยทุกคนเราปิงมาก ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นแบบเราหรือเปล่านะ คือแบบปิงฉ่ำเวอร์ แล้วก็คือเราปิงอ่ะ คือเน็ตเรามันไม่ดีหรือเปล่าวะ เออเน็ตน่าจะไม่ดีเนาะไม่เป็นไรหรอกอืมเล่นไปเถอะ แมรี่เราก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่า skill มันเป็นยังไงอ่ะ จำได้แค่เศษกระจกอ๋อ อ้าวเราเรามีนะพอดีเลยเอาฟาดหนึ่งอลูด ฟาดสอง เนี่ยเราต้องใช้ภารกิจอะ เราให้นางลุกเองเปล่าวะ ทำไมนางหลุดอะนางปิงบอกเราหรือเปล่าวะ เออนางปิงบอกเราหรือเปล่าใช่ปะใช่ไหม เราขอวางลูกกระตายไว้ตรงนี้กันอะ นี่ชายชายผู้มีโชคว่าจะเล่นอยู่นะเกมหน้าแต่ว่า ถ้าแบบยังเหลือพอก็ โอ๊ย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  แล้วไม่เคยเจอตัวเนี้ยโอ๊ยนั่นไง โดนซ่า ตัวแม่มากใช่ไหม เอา skill นางเป็นยังไงอะงง ไปให้ช่วยเลย โคตรเลิศอะเออแกแหลกแหลกยังแหลกยังสามารถคิวได้อะเลิศเลิศ ไหนล่ะนี่เจอละ เราขอฟาดเธอหน่อยได้ไหม แมรี่เล่นยังไงอะแมรี่เล่นยังไง แมรี่เดินตีเลิศอืม เอานางกลับมาเล่นแล้วไม่ได้ไม่ได้ห้ามกลับห้ามกลับห้ามไม่เล่นห้ามเล่นให้เล่น เอา ทุกคนเรากดผิดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเรากดผิดอะ ยังไงยังไงสิอุ๊ยคือสามเครื่องแล้วไม่ได้ไม่ได้ สามเครื่องเราไม่ได้สามเครื่องเราไม่ได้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  ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม ฟาด อุ๊ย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  โอ๊ย โอ้ โอ๊ย <laughs> ไม่เล่นแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว แมรี่ไม่เล่นแล้วแมรี่พอไม่เล่นแล้ว อ้ายเล่นแล้วขายตัวเองก็ไม่ได้อุ้ยหลุด เนี่ยทุกคนสุดท้ายเราก็สามารถมาคิวได้นะ เนี่ยแมรี่ก็โหดอย่างนี้นี่เองดูสิเรากระจกแม่นปะว้าย ใคร ใครมันบังอาจ ชาวบ้านนางโชคชัยโชคชัยโชคชัย โชคชัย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 เออรู้ เพราะนางสามารถเอาปืนนั่นไง แล้วฉันต้องแคร์ไหมบอกเลยว่าฉันไม่แคร์ อ่าเรียบร้อยเพื่อนแกไม่รอดแล้วย่ะ อืม โทษเราหาไม่เจอเลยอะเรากลัวเสียงเราแตกเวอร์เนี่ยเสียงอันนั้นเราแตกอะ ไม่เจอเลยนะอยู่ไหนกันวะ โอ้ยเม้มปากเลยอะโคตรเลิศ ไว้นางโชคชัยนึกว่าฉันไม่เห็นแกหรือไง ขอฟาดหน่อยได้ปะฟาดหน่อยได้ปะขอฟาดเออโลด เดี๋ยวตาหน้าฉันเล่นโชคชัยบ้างดีกว่า อ้าวมาเจอกันพอดีเลยนะ โอ้ย โอ้แกมาเหลือเครื่องเดียวแล้วไม่ได้ เอาสักคิวหนึ่งเออเอาสักกัดโอ้ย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  อยู่นู่นเลยอะเอาไงดีวะ เดินจะถึงปะวะหรือว่านางจะคานหนีฉันว่าคานหนีแน่นอนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ให้คานไม่ให้คาน อยู่ไหนอะ เพื่อนแกอยู่ไหนเพื่อนเจอแล้ว เนี่ยเหรอเพื่อนแก จะมาฮิวกันแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะ แม่ขอยึด บังอาจเอาหน้าบางบางบังอาจเอาหน้าสื่อของฉันไปโอ๊ยไม่ใช่บังอาจเอาปืน ของแกมายิงหน้าของฉัน <coughs> บางอีกโอ้ยทุกคนเราปิงมากแต่แต่เลือดอยู่เราก็สามารถได้คิวได้ ฉันว่ามีคนตรงนู้นเชื่อเราไหม เชื่อสิ มีคน เอา คนอยู่ตรงนี้ ทุกคนมันแหลกมาก อืมเอาไม่โดนแกมันไม่โดนมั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 นโปอะมันโกงอะ เว้ย เอาไงดีเอาไงดีเราจะแพ้ไม่ได้นะ เราจะแพ้ไม่ได้นะแพ้เพราะเน็ตแพ้เพราะเน็ต แพ้เพราะเน็ตหรือแพ้เพราะเกมโอ๊ยไม่รู้เราโทษเกมไว้ก่อนเราจะมาโทษเน็ตตัวเองนะไม่ดีไม่ดีทุกคน เราอย่าโทษเราอย่าโทษ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอแกแล้วกันแกช่วยเพื่อนโอ๊ย พอตอนนี้เล่นแมรี่เราจะไม่เล่นแมรี่ค่ะ ถ้าใครขอแมรี่มาเราจะไม่เล่นละ เราจะไม่เล่นแล้วทุกคนตาแดงเราจะหมดยังวะไม่รู้แต่ว่าที่รู้ๆขอฟาดหน่อย ไม่แคร์ มาเลยท้าทายไม่กลัว ชอบช่วยเพื่อนมากใช่ไหม งั้นก็ไปอยู่กับเพื่อนเลยไป ถึงเราจะเออเราได้แค่สองคิวเราก็ได้เสมอไงเออพวกเซอร์ คืออยู่ไหนวะ มันหายไปแล้ว เอา งงนะ แก skill นางมัน มันเป็นอะไรอะ ย้ายที่นั่งเหรอ บ้า ไม่ได้ฉันจะไปฉันไปหาเครื่องฉันไปนู่นฉันไปนู่น หลังโชคชัย โอ้ย แกฉันเลิกเล่นแมรี่ได้ปะ แล้วก็แบบเน็ตมันแบบ เน็ตหรือเกม ฉันโทษเกมแต่ฉันไม่โทษเน็ตฉัน เน็ตฉันดีไหม นี่ โอ้ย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 แกตาแดงฉันจะหมดแล้วไม่ได้ไม่ได้ นี่ ใครจะไปยอมง่ายๆวะ มา สุดท้ายแกก็ต้องตายเหมือนเดิม ฉันไม่แคร์ ไปเปิดประตูเลยจ้ะ ฉันยังไงนางต้องไปเปิดประตูฉันไปนู่นดีกว่าป่ะ เอาไปปะเออ เจอละ ออกไปเลยจ้ะ อุ๊ย อุ๊ย ทุกคนเราขอโทษเรากดผิด อุ๊ย ทุกคนเราได้ตั้งสองคิวเลยนะ ต่อจากนี้เราจะไม่เล่นแมรี่แล้ว ไม่ได้ไม่ได้ เรา เราไม่ได้จริงๆว่ะ เราเล่นไม่เป็น เล่นไม่ได้เลยอ่ะ เราเล่นแมรี่ไม่เป็นนะทุกคน ทุกคนอย่าว่าเลยนะ ซือเออไม่ใช่ เราไม่ค่อยเล่นฮันอ่ะ เราเล่นแต่ซืออ่ะ ซือก็เล่น เออ เลิศ <laughs> เราก็เล่นเป็นไม่กี่ตัว <laughs> ต่อไปนายโชคชัยเนาะ โชคชัยจะเอาเป็น เล่นสักประมาณสองเกมก็พอแล้วมั้ง เนาะ โอ้ยเวลสิบห้าแล้ว ฮะ เวลสิบห้า ถ้าได้แค่นี้ โอ้ย คือ คือที่เราจะมาเล่นนายโชคชัยเพราะว่า เพราะว่าเราจะเอาไปตัดคลิปเป็น เออ เราจะเอาไปตัดเพื่อเป็นคลิปด้วยอะ เพราะว่าเราไม่มีช็อตหา จริงๆอะเราไม่มีเวลาเล่นเรามีแต่เวลา stream ไงทุกคน โอเค โชคชัยเนาะ โชคชัยปะ โชคชัยไหม โชคชัยไหม โอเค โอเค เล่นเลยจ้ะ ไม่เคล เจอเลย ฉันว่าเกมนี้บอท เชื่อฉัน แล้วฉันเบื่อบอทสุดๆ ฉันไม่ชอบบอทเลยในเกมไอดินอะ คือแบบนั่งล็อกมงอะ คือแบบสมมติว่าเขาละเขาไล่น้ำหอมอยู่ แล้วฉันไปช่วยนาง นางก็จะมาไล่ฉันจนฉันตายอะ เออ ฉันไม่ชอบบอทตรงเนี้ยแหละ โอ้ย ทุกคน แป๊บนึงนะ ทุกคนฉันว่าฉันน่าจะต้องดูแน่ๆ พวกอะไรอะ ปิงอะพวกปิงฉันว่าฉันโดนแน่ปิงอะ ฉันไม่อยากโดนปิงเล่นอ้าย วิชายหน้าเทาฉันชอบมากแมปมัน ลุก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 เลยดีไป เรามาหากล่องกันเลยนะทุกคน อันดับแรก โอเค เราต้องเอาน้ำหอมนะ เพราะว่าความสำเร็จเราขึ้นตรงน้ำหอม เขาเรียกว่าความสำเร็จเหรอ สืบหรือเปล่าไม่รู้ แล้วได้น้ำหอมจริงๆด้วย ขอข้ามแล้วกัน อุ๊ย นักล่าคือใคร นักล่าคือใคร ฆาตกรคือใคร ผีคือใคร เกชาเนี่ยเหรอ เกชา ไม่เอาไม่เอา เกชา เออ เกชาได้อยู่ อย่าบอกนะนางจะลงมานี่ไม่ได้ ลงมาไม่ได้อุ๊ยอย่าบอก ว้าย ว้าย ว้ายเอากลับยังไงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขึ้นไปด้านบนขึ้นไปด้านบนเร็วเร็วเร็วเนี่ยฉันไม่ชอบบอทฉันไม่ชอบบอทฉันไม่ชอบบอทฉันขอโทษฉันชอบฉันรักบอทฉันรักบอทฉันรักบอทอุ้ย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 ขอน้ำหอมน้ำหอมปืนก็ได้ปืนก็ได้ล็อบบี้ไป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 โอ๊ยวิ่งชนน่ะ ไม่ไม่รอดแน่ๆไม่รอดแน่ๆไม่รอดแน่ๆฮึบ ไม่ได้นะ แกแกมาบล็อกให้ฉันหน่อยมาบล็อกให้ฉันหน่อย ไม่ได้จะจะตายไม่ได้วันนี้เร็วๆ โอ๊ยฉันโดนแผลนึงละไม่ไหวละไม่ไหวละ เราต้องไปจุกที่อื่นแล้วไม่ได้เอ้ย เราเราต้องหนีเราต้องหนีซ่อนหลบซ่อนอ่า ไปเลยจ้ะ โอเคเราจะได้เป็น เราเป็นปืนดีกว่าเนาะเออ แต่ปืนมันได้แค่เกมเดียวไม่ใช่หรอวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเอาเข็มฉีดยาด้วย อุ้ยเอฟเฟกต์เลิศ ตุยไปเลยจ้ะ พวกไม่บอกให้ฉันฉันว่าบอทบอทนางบล็อกให้ด้วยเหรอวะ บอทเหรอบอทนางบล็อกให้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ โอ้พูดอะไรออกมาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ ขอแวะแต่ติดติดตุ๊ด อ้าวหมอ หมอสมอนสมอนมาช่วยฉันหน่อยฉันเนี่ยกำลังจะตายแล้วนะถ้าเราตายไปเนี่ยรู้ไหมคนเราก็จะเกิดมาได้นะเราต้องออกมาจากไหน เราต้องอยู่กันยังไง รู้ไหมก่อนเราจะโตได้ขนาดนี้โอเคหมดหน้าที่ของเธอแล้วปั่นต่อดีกว่า รู้ไหมก่อนเธอจะเป็นพยาบาลได้เธอต้องฝึกฝนออกมาจากไหน เอา ไม่ตอบฉันล่ะ ตอนนี้เหลือสามเครื่องแล้วทางลับเออเมื่อกี้เราเห็นทางลับอยู่ปะเออทางลับอยู่ไหนอะ ลืม ชิบหาย ทุกคนเราลืมทางลับอะเมื่อกี้เราเห็นทางลับอยู่ใช่ปะ ทางลับอยู่ไหน เอา ใช่ตอนเราจูกปะหรือว่ายังไง จูกปะ หรือว่าเราเดินผ่านเมื่อกี้ อุ๊ยทางลับอยู่ไหนวะทุกคนเมื่อกี้เหมือนเราเห็นทางลับอยู่นะ น้ำหอมให้เราช่วยไหม โอเค คนโอ้ยคนเฝ้าสุสานน่าจะตุยเย่แล้วแหละรอบเนี้ย ตุยจริง ตุยจริงไม่ติงหนักอุ้ยขอโทษเพื่อนเราไม่ได้ตั้งใจ <coughs> ตุยจริงไม่ติงหนังด้วยนะ ไปไปกันทุกคน ทุกคนอะไรโอ้ย น้องสมอนก็ตุยเย่ไปจากฉันฉันจะเอาชีวิตรอดต่อจากนี้ยังไง เม้มปากอ่ะเออเล่นไปเม้มปากไปโคตรเลิศ ทางลับอยู่ไหนอ่ะลืมอ่ะ เอาไป ไปไปโมแป๊ะไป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  อ้าว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เอาไงดีเอาไงดี เราไม่อยากเสียแผลอ่ะแต่เราก็ต้องเสียแผลเพื่อเพื่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายอมเสียแผลเพื่อเธอนะโม่แป้ง ชื่ออะไรกันแน่มีหลายชื่อเหลือเกิน เอ้า เธออย่าไปไล่โม่แป้งสิโอ้ย เรียบร้อยโม่แป้งเราไม่น่าจะรอดแล้วเลย คือนางสามารถวาร์ปมาหาเราได้ทุกเมื่อเลยใช่ไหม โอ้ย โกงไปป่ะตอนเนี้ยตอนเนี้ยโกงไปป่ะโอเคไม่โกงละ ฉันเจอทางลับอยู่ไหนอ่ะทุกคนเราลืมแล้วว่าทางลับอยู่ไหนวะ เอาไปน้ำหอมแล้วกันเล่นไปเล่นไปแต่น้ำหอมนี่แหละแต่ว่าลืมใส่ skin น้ำหอม โอเค เฮ้ยเอฟเฟกต์สวยอยู่นะเอาดี เนียนปะ เดี๋ยวเนาะเออเนาะ เธอ เธอ เราบล็อกได้นะ แต่เราไม่อยากบล็อกเดี๋ยวเราตาย เห็นแก่ตัวเวอร์ <laughs> ตัวเราไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ เราไม่ใช่คนอย่างนั้นเชื่อเรา แล้วเราเจอทางลับอยู่ไหนวะเราจะวิ่งอ้อมเมืองแล้วนั้นเนี่ย เมื่อกี้เหมือนเจอทางลับอยู่นะโอ้ยอยู่ไหนวะ ตรงที่เราไปจุกตอนแรกโอ้โห จุกตอนแรกอยู่ไหนวะ เราจุกตรงไหนวะทุกคนโอ้โหลงห้องวีซะด้วย ขายเฟซเพื่อนดีไหมนะ อยู่ไหนอ่ะเราลืมอ่ะ คือตุยก็ตุยกันให้หมดนี่แหละไม่เป็นไรหรอก เอาอ๋อ มืดเกินไปขอโทษทีเพื่อน เธออย่าวิ่งนำฉันสิฉันจะวิ่งนำเธอ โอ้ย มันสั่งคักบึง เอ้า แล้วจุดเพลิงไปทำไมวะ อยู่ไหนบ้างอะทุกคนทางลับ ทางลับอยู่ไหน อุ้ยหาทางลับไม่เจออะ โอ้ย ปัญหาใหญ่ปัญหาใหญ่คืออะไรทุกคนทางลับถูกต้อง แล้วเราไม่รอดอะแค่บอทนะเนี่ย ทุกคนคือแค่บอทอะเรายังไม่รอดนะ ดูสิว่าเราเก่งขนาดไหนอะ โอ้ยเราเราจะจุกต่อไปยังไงวะ ทางลับเปิดแล้ว เราไม่อยู่เราไม่รู้ทางลับอยู่ไหน ไหนวะ เนี่ยตรงที่เราจุกตอนแรกแล้วมาฝั่งนี้เราวิ่งขึ้นไปด้านบนใช่ไหม อ่า โอ้โห มาตามซะด้วย แล้วเราโดดลงไปด้านล่าง อ่า โอ้ว้าว โอ้ โอ้ยอยู่ไหนอะเกไม่เห็นไม่เห็นจริงๆอยู่ไหนวะ โอ้ย ทำไงดี ปึ๊บไปไป มึนงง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 แล้วก็งงเหมือนกัน โอ้ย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  หาทางลับไม่เจอ หาทางลับไม่เจอทางลับอยู่ไหน บอกฉันทีตายก็ตายอยู่นี่เลยวะ ไปตายตายอุ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายรอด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  จูอยู่นี่แหละจูได้ทั้งวันโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ทั้งวันละ เอ๊ะวนอยู่นี่แหละโอ้ยโอ้ย เรียบร้อยไม่รอด อ่าทุกคนเรามาแล้วเมื่อกี้เราลืมเปิดไมค์โอ้ย อ่า ลืมเปิดไมค์ทุกคน เราพอจะได้คลิปแล้วเนาะได้คลิปแล้วปะ เดี๋ยวเรามาต่ออีกตอนบ่ายดีกว่า เพราะว่าแบตเราจะหมดแล้ว โอเค ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะ บ๊ายบายนะ